เออ อ่า ไม่เล่นห่างหายมากี่ปีวะเนี่ย
อืม
ห่างหายไปชาติโอ้โหโทน คนเล่นเยอะเนาะมาลูกรักมันช้าขึ้นนิดเดียวใช่ปะ ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ เออ อ่ะตรงนี้กัน ตัวฝั่งศัตรูเหลือแค่คันเดียวเอคันเดียว โอ้โห
อืม
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนหน้าตา UI ซะแบบ ไอ้ ชุบ ชอบ ไอ้เหี้ยชอบติด เล่นอินเซซีเยอะไปติด control ติดใส่ control ย่อ โอ้ยโอ้โหไอ้ยมีคูดการ์ดด้วย
นี่จริงไหมเนี่ย
เออ
คิดว่า
มันการ์ดแบบโอ้โห
มันกล้าใส่มึงเหรอ
เออ โดนการ์ดเนี่ยโอ้โห เนี่ยดูมันการ์ด เปิดไปถึงประเดิมกูก็โดนซะแล้ว ไม่เป็นคนเป็นชอบตั้งชื่อขี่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 เยอะยังวะ สายกาดโอ้โหดูเป็นกาดซะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ดูมันกาด อืม โอ้โหโอ้โห <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย
มันแจ้แต่กูอะ
เออ
แจ้แต่กูอะไอ้ มันปามาสามลูกใส่กูอะ
โคตรสวยกูเดียสวย
กูทำอะไรได้นะแล้วคนมีกันแฟดแม่งก็ตายไปก่อนคนแรก
เออไซส์ไหนนะ
ซ้ายชั้นหนึ่งห้องบาร์บีคิว
อ๋อ
ห้องไอห้องตรงข้ามต่าง
งั้น อ่ะ ยีเกอร์กัน ปืนโดน nerf เยอะอะเล่นได้ไหมเนี่ย
นี่มัน buff มาแล้วนะมัน buff แล้วนะ buff recoil มาหน่อยหนึ่งละ
buff recoil ดีแดงขึ้นเลยนะ
buff recoil ไง recoil มันต่ำลงสิ
อ๋อ อ๋อ
buff ไม่ขึ้น buff ไว้มันแบบเบาขึ้น buff แบบไอ้นี่ขึ้นนะคุมง่ายขึ้นไง
เออ
เฮ้ย
อืม อ่านี่แล้วกัน เออ นี่ไงโอ้โห เออตัวแตกไปสอง ปึ๊บ นี่เลยเอา ADS ไป เอา ADS ไป อ่ะ
ที่อะไรเนี่ย
เฮ้ยตายเลยเฮ้ยตายสวยตายหนึ่ง
เฮียอะไรฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้ แย่กว่าบ้างนะ นี่ไงตายตายสอง
ช่วยด้วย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 
ตายสามเออ
เฮ้ยเราเล่นกันสองคนก็พอป่ะหาย
อืม
จบยังเล่นด้วย
2-0แล้ว2-0แล้วเดี๋ยวถ้ากูชนะอีกตาหนึ่งก็จบเลย ถ้าชนะอีกตาหนึ่งก็จบเลย
โอ้ ไม่เล่นนาน
ถ้าชนะอีกตาหนึ่งก็จบเลย
ไอ้ฝั่งโดนแม่งกาดอย่างเดียวเลยฮะ
ไอ้เหี้ยกาดมาหาหัวแตกคนแรกอะโป๊ะ
โคตรสวยเลย
ฝั่งเราต้องฝั่งมันก็ recruit เหมือนเดิมว่าฝั่งนู้นนะ
อืม
กูฝึกลีนอยู่กูเลยไม่ได้ไปบวกหรอกฝึกลีนตัวกระแพงเพียงเหรอ ซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่
มีเจาะไหมไม่มี อ่ะ
เจอกูตัวจอมกัน โดนระเบิด
มาฟิวมาไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ตัวจอมไอ้สัตว์โดนระเบิดกู
เออเขาเจาะไง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
กูว่าไซส์บาร์บีคิวไม่ก็
ห้องครัวไม่มีชั้นบน
ห้องไม่มีไงชั้นสองชั้นบน
อ่ะเราปิงอ่ะ โอ้บ้าวายเต็มเลย เอ้ย ฝั่งนู้น
รีคูด
มันมีแต่รีคูดอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยบัฟไฟกี่อันเนี่ย ไอ้ไฮบัฟไฟ7-8 อันนะมึงเห็นป่ะ
เห็นแล้ว หัว
โคตรเหี้ยเลย
เอาสเลดมาน่าจะรู้เรื่อง เออฝั่งนี้ถ้าใส่นี่ไหนได้บ้างวะเนี่ย
โอ้ข้างหลังเขา ขึ้นปีนข้างบนแล้วก็หย่อนไป
คือ โอ้โห
มันต้องยิงถึง3 นัดเหรอวะไอ้เหี้ยยิงกล้องเนี่ย
ใช่แล้ว
ก็เหี้ยแล้ว
ใครเขาเจาะรูกระสุนไว้วะ นี่ไงไปเจาะรูทำไมจ๊ะ กูใส่มิวะ
เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดน
โอ้ยก็เรียกกระฉูดอะ สวย
สวยชนะราช
Yeah.
เออ เกมจบไปสักมาก
ตอนนี้พี่เราเล่นดีแล้วล่ะ
อืม
ไปพาหัวไป
เดี๋ยวมึงเป็นหัวไม่ใช่เหรอ
ไป